นะครับเที่ยวเดียวจบ หงขาวขนุนทองมณีศรี ขุนสุวรรณ เที่ยวที่สองเป็นชิงชนะเลิศเที่ยวแรก หงฟ้ามหาราชกับศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้าง เพราะว่าเราสลับล่องน้ำต้องทำการแข่งก่อน นะครับเที่ยวที่สองแล้วก็เที่ยวที่สามย้อนไปเป็นเที่ยวที่สิบเก้าเจ้าพ่อพญาไพรกับหงฟ้าประทุมทอง เที่ยวที่สี่ ชิงหนึ่งสองขอนครเทวีกับเพชรร่องเสียว และเที่ยวที่ห้า ชิงลำดับที่สามที่สี่ประเภทถ้วยกอ เจ้าปู่พิพุทธตานาคา กับเทพศักดิ์สิทธิ์ และเที่ยวที่หกกลับสายน้ำเรือคู่ชิงชนะเลิศ ท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้างกับหงฟ้ามหาราชหกเที่ยว นะครับเพราะฉะนั้นเที่ยวแรก เรือประเภทท้องถิ่น นางพญาหงขาวขนุนทองมณีศรี ขุนสุวรรณ บรรจุฝีพายแล้วนำเรือไปที่จุดปล่อยเดี๋ยวนี้เลยครับแข่งมาแล้วจบ มารับค่าชักรากกลับบ้านอาบน้ำกินนมแล้วก็นอน เรือท้องถิ่นก่อน นางพญาหงขาวเจ้าย่าขนุนทอง มณีศรีขุนสุวรรณ เที่ยวแรกเชิญครับเชิญครับ เที่ยวเดียวจบเลยครับเที่ยวเดียวจบเลยขอความกรุณาด้วย มณีศรีแล้วก็ขุนสุวรรณเที่ยวเดียวจบนะครับหลังจากนั้นเป็นเรือคู่ชิงชนะเลิศ ถ้วยกอ หงฟ้ามหาราชกับท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้างเที่ยวแรก เพราะว่า เรือเที่ยวนี้คู่นี้กลับสายน้ำท่านจะมีโอกาสได้พักนะครับ เพราะว่าท่านอาจารย์ท่านบอกว่าประสานกับจุดปล่อยแล้ว ครับ เจ้าย่าขนุนทองมณีศรีขุนสุวรรณ พญาหงขาว ท่านมีปัญหาอะไรมาถามทีมงานผู้จัดพวกเราแค่เป็นสื่อประกาศเฉยๆนะครับ ช่วยกันช่วยกันน้องๆพี่ๆนะครับหงขาวแข่งเที่ยวเดียวจบครับเชิญครับเชิญครับ
กับการแข่งขันนะครับ เนื่องจากเหลือการแข่งขันอยู่ทั้งหมดหกเที่ยวนะครับ เราก็เลยเอา ทีมที่ ไม่ได้ทำการแข่งขัน นานแล้วนะครับก็คือเรือท้องถิ่นนะครับเป็นการแข่งขันก่อน หลังจากนั้นก็เป็นคู่ชิงชนะเลิศประเภทกอ เพื่อที่เขาจะได้พัก แล้วก็ค่อยไล่เรียงตามลำดับลงมาเหมือนเดิมนะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้รับทราบตามนี้นะครับและก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องชาวเรือทุกๆลำนะครับได้ให้ความร่วมมือครับขอบคุณมากครับ เชิญเลยนะครับ
นะครับ หลังจากนั้นก็เรียงตามลำดับเที่ยวที่สิบเก้าเที่ยวที่ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ด แล้วก็กลับสายน้ำ รอบชิงชนะเลิศจบครับ
กันให้จบนะครับ ขยับเวลาช่วยกันนะครับ กลัวจะค่ำจะมืดไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ปล่อยครับพี่น้องชาวเรือทุกลำเลยนะครับทั้งสิบสองลำ ในรอบนี้นะครับ เป็นการแข่ง ชิงประเภท ท้องถิ่น เที่ยวที่สามครับเที่ยวสุดท้าย นางพญาหงขาวขุนสุวรรณนางมณีศรี แม่ย่าขนุนทองนะครับ นั่นก็มาประเภทชิงถ้วยกอเที่ยวแรก
นะครับบ้านสว่างเฮ้า มาจังไหนจังมีทุกปีมีทุกปีกะลูกทุ่งพันข้าวเหนียวนะครับเป็นมาภาคเนี่ยครับจะเป็นภาคดีภาคงามครับที่อยู่บ้านนี้เพิ่นก็เอาผู้นี้แหละครับป่าที่นี่ผมกับว่ามีสิทธิ์ที่จะบอกหรอกครับแต่มาลอยบอกไม่ครับพี่น้องครับสาธุขอโทษ อายอยากย่องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเว้าดีครับพี่น้องเนาะสาธุทุกผู้ทุกคนเพิ่นเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถและบัดนี้ปีต่อไปก็เอาเพิ่นที่เก่าเนาะเอาพี่น้องเนาะสาธุอนุโมทามิ